ชาวเน็ตจับผิด อ้วน รังสิต หลังบินถึงเกาหลี ง้อภรรยามะม่วง เจอพิรุธแปลกๆ ชาวเน็ตแห่จับผิดอ้วน รังสิต หลังบินไกลถึงเกาหลี ตามง้อภรรยามะม่วง หลังทะเลาะกันรุนแรง แต่เจอพิรุธแปลกๆ จากกรณีที่กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างอ้วน รังสิตนั้น ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษ หลังทะเลาะแรง ไล่มะม่วง หรือปาร์คฮยอนซอน ภรรยาชาวเกาหลี หลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนต้องหอบลูกหนีกลับประเทศ ต่อมาอ้วน รังสิตได้ลงคลิปในช่อง YouTube ภารกิจขอมะม่วงคืนดี โดยในคลิปอ้วนก็ง้อภรรยามะม่วงได้สำเร็จ ซึ่งในคลิปนั้นคุณแม่ของมะม่วงก็ได้พูดตักเตือน และสอนใจลูกเขย ฝากให้เป็นบทเรียนด้วย ล่าสุดได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยหลายคนรู้สึกว่าการตามง้อเมียก็ต้องทำคอนเทนต์ลงช่อง แบบนี้เกินไปไหม การทำแบบนี้คล้ายเป็นการกดดันภรรยาด้วยกระแสสังคมหรือเปล่า บางทีเรื่องปัญหาในครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องให้สังคมได้รับรู้ขนาดนี้ก็ได้ ดูชีวิตติดคอนเทนต์มากๆ ถึงขนาดที่หลายคนสงสัยว่าเรื่องทะเลาะและตามง้อนี้เป็นคอนเทนต์แต่แรกหรือเปล่า บางก็มองว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเสียใจ แต่ผู้ชายได้คอนเทนต์ บางก็รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมของอ้วนในคลิปนี้ และมองว่าตราบใดที่ผู้ชายไม่เปลี่ยนทัศนคติ ปัญหาเดิมก็อาจจะกลับมาอีก